สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว HAY DAY ทุกๆคนนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมาตอบคำถาม คนที่สงสัยว่าไปเอาเลื่อยเอาขวานมาจากไหนนะคะ การทำปลูกแบบผลไม้ทั้งฟาร์มนะคะ พวกแบล็คเบอร์รี่ พวกอะไรต่างๆที่ได้ลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะคะ คำถามนี้เนี่ยขอตอบแบบชัดเจนเลยนะคะว่า พี่นะคะทำการซื้อมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลื่อยเป็นขวานเป็นอะไรต่างๆก็แล้วแต่พี่อาศัยการซื้อจากแม่ค้านะคะ ที่เขามาขายตามกลุ่มนะ แล้วก็แม่ค้าคนที่พี่ซื้อเป็นประจำเนี่ยนะคะ เขาเนี่ยน่ารักเป็นกันเองแล้วก็ตอบเร็วนะคะ มีของขายให้ตลอดทุกอย่างเลยนะคะ คนที่สนใจพี่จะไปคอมเมนต์โดยการทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ที่ใต้คลิปนี้ หรือว่าใครเนี่ย หาไม่เป็นนะคะ ก็ให้ไปดูที่ใต้คอมเมนต์ พี่จะคอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ด้านบนนะคะว่านี่คือลิงก์เฟซแม่ค้านะคะ โอเคไหม ส่วนใครที่ทำเป็นนะคะ ก็ให้คลิกลูกศรชี้ลงใต้คลิปนี้ แล้วก็จะเห็นลิงก์ เฟซแม่ค้าที่เขาขายของนะคะ ในส่วนตัวแล้วพี่ซื้อกับคนนี้ประจำนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนสงสัยว่าการที่ซื้อไปเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรไหม ถ้าเราไปซื้อกับแม่ค้าแบบนี้นะคะ พี่ก็จะขอตอบแบบเป็นกลางหรือตอบ อย่างที่พี่เคยเจอนะคะ ก็คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย พี่ไม่เคยโดนบล็อกโดนแบนโดนอะไรเลยนะคะ ไม่เคยมีแบบกระทบเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ ของพี่เองเนี่ยพี่เล่น2ฟาร์มเป็นหลักๆนะคะ ก็คือเป็นฟาร์มที่ทำคลิปเนาะ ก็ซื้อมาตลอดนะคะ ตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็ไม่รู้สึกว่า โดนแบนโดนอะไรนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทาง HAY DAY เนี่ยเขาเอาอะไรเป็นเกณฑ์นะคะ สำหรับคนที่ถามคำถามนี้นะคะ ก็ขอตอบแบบนี้เลยเนาะ มันก็แล้วแต่คุณจะซื้ออีกนะคะ แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราด้วยนะคะ การพูดไปเนี่ยก็อาจจะไม่เชื่อ แต่ก็ พูดด้วยความจริงใจบอกไปก็คือแบบความจริงนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยโดนจริงๆนะคะ หวังว่าในคลิปนี้นะจะช่วยหลายๆคนได้แบบ คลี่คลายปัญหาที่สงสัยกันนะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะเจอลิงก์ที่พี่ปักหมุดให้หรือว่าอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ หาดูดีๆค่ะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์จะเจอ Facebook ใช่ไหม หลังจากนั้นเราไม่ต้องไปแอดเพื่อนแม่ค้านะคะ ให้ทักไปที่แชทหรือ inbox เข้าไปเลยว่า ฉันหรือหนูนะคะ ต้องการจะซื้อเลื่อยซื้อขวานซื้อขยายพื้นที่เข้าขายทุกอย่างค่ะ เราบอกความต้องการของเราไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะตอบมาเอง เราก็ต้องรอหน่อยนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็อาจจะติดลูกค้าคนอื่นอยู่นะ แต่ปกติแล้วเขาเป็นคนที่ตอบเร็วมากๆนะคะ โอเค สำหรับคำถามต่อไป ถ้าผมไม่มีตังค์ผมแบบไม่มีทางที่จะไปซื้อได้ พี่ช่วยบอกได้ไหมว่าจะหาเลื่อยหาขวานเนี่ยได้จากทางไหนบ้าง พี่ก็จะบอกแบบตามที่พี่เคยเห็นแล้วกันนะคะ เพราะว่าพี่เองก็ไม่รู้ว่าหลักๆแล้วต้องเอามาจากที่ไหนบ้าง ก็คงจะเป็นทั่วๆฟาร์มเราแหละเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ พี่แนะนำให้ไปจ้างทอมนะ ถ้าเรามีบัตรใช้ทอมฟรี แต่1ครั้งที่เรารอชั่วโมง 50 นาทีเนี่ย เราจะซื้อได้แค่ทีละ 9 ชิ้นเนาะ แล้วเราก็ต้องขยันแบบเข้ามาดูเรื่อยๆนะคะ แบบ เวลาที่แบบใช้ทอมได้อะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราไปเปิดกล่องแดงนะคะ กล่องปริศนาตามฟาร์มเพื่อน ฟาร์มเราหรือฟาร์มใครก็ตาม แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกๆครั้งที่เราไปเปิดได้เนี่ยจะได้เลื่อยได้ขวานนะคะ ก็จะได้อย่างอื่นผสมกันไปเนาะ ต่อไปก็คือ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นฝั่งตกปลา ก็คือเราต้องใช้ตะข่ายปริศนาที่ทำจากเพชรนะ แล้วก็เอาไปดักในน้ำ อันนี้ พี่ก็เคยได้เลื่อยมา แต่ว่าจะคุ้มไหม พี่ก็คงคิดว่าไม่คุ้มนะคะ ใช้ตะข่ายปริศนาที่ทำจากเพชร แล้วก็บางครั้งอาจจะติดเลื่อยติดของขยายพื้นที่อะไรขึ้นมานะคะ แล้วก็มีอีกไหมอ่ะทุกคน แล้วก็นี่นะคะ ตัดต้นไม้ พี่ไม่รู้ว่าตัดกี่ต้นนะ เยอะพอสมควร ได้โบนัสอันเดียว เลื่อยอันเดียวอะค่ะทุกคน คือของใน HAY DAY เนี่ย การจะหาด้วยตัวเองอะมันเป็นเรื่องที่ยากมาก และมันทำให้เราหงุดหงิดอะนะคะ พี่ก็เลยทำการแบบซื้อเอาด้วยความง่ายๆนะคะ แต่ว่า พี่นะคะขอแนะนำสำหรับน้องๆที่ยังเรียนหนังสืออยู่ หรือว่า ยังไม่สามารถหาตังค์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ยังขอตังค์พ่อแม่ใช้อยู่นะ พี่ก็อยากให้เราเนี่ยพยายามเล่นไปด้วยตัวเองนะคะ เล่นไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากนะคะ น้องไม่ต้องทำตามพี่ ทุกๆอย่างก็ได้นะคะ ก็คือหนูสามารถปลูกได้9ต้น10ต้นหนูก็ปลูกไปตามแรงกำลังที่หนูมีนะคะ สิ่งนี้ที่พี่ทำให้ดูเนี่ยพี่ก็ทำสำหรับพี่ๆที่เขาโตแล้วบรรลุนิติภาวะแล้ว 18 ปีหาเงินได้ด้วยตัวเองแล้ว โดยที่ไม่ต้องไปลำบากใครนะคะ 10 บาท 5 บาทก็คือพี่ทุกคนเขาก็อาจจะมีเนาะสำหรับคนที่เขาต้องการปั๊มเลเวลนะคะ อยาก มีเงินมากขึ้นหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะคะเลเวลเนี่ยก็ขอแนะนำเลยนะว่าการปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยเป็นการเพิ่มเลเวลที่เร็วมากๆเลยนะคะ โอเคก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะคะ